รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการสร้างสติสัมปชัญญะอย่างดีที่สุด ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานก็เรียกว่าเป็นสมาธิที่ดีที่สุด สมาธิก็คือสติสัมปชัญญะอะไรเองสติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว นึกว่าเราจะให้ใจเข้านึกว่าเราจะให้ใจออก นี่เป็นสติ รู้ให้ใจเข้าแล้วให้ใจออกแล้วนี่เป็นสัมปชัญญะ อันดับแรกพระพุทธเจ้าจะทรงแนะนำให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วต่อนี้ไป ก็จะทรงแนะนำเรื่องสัญญาสาม ที่สำหรับที่ปัญญาอ่อนหน่อยนะ แนะนำเรื่องสัญญาสามให้มีความเข้าใจว่าการปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ยาก ให้ขัดคอกันละมั้ง นะ การปฏิบัติเพื่อเอาจริงกันนี่มันไม่ยากแต่ที่ยากที่ว่าไม่เอาจริงเพราะว่าไม่เข้าหาจุดตัด อย่างกับแม่น้ำมันอยู่ทางซ้ายมือถ้าอยู่น้ำหันทางขวามือพบแม่น้ำไหม ไม่พบเดินกับตายใช่ไหม มันต้องเดินเข้าหาแม่น้ำมันจึงจะได้กินน้ำข้อนี้ฉันใด ในการปฏิบัติกรรมฐานเพื่อบรรลุมรรคผลก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ปฏิบัติจะเพลิดไป ใครว่าอะไรดีก็ว่าตามไปใครว่าอะไรดีก็ไปย้ายย้ายเรื่อยโยกกันไปย้ายกันมาไม่มีผล ต้องตัดให้ตรงจุด อันดับแรกมารู้ลมหายใจเขาออกแล้วก็ เข้าหาจุดเลย จุดแรกที่เราจะเข้าหาก็คือพระโสดาบัน จุดแรกของพระโสดาบันก็คือสกายทิฏฐิ คำว่าสกายทิฏฐิจะมีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ทีนี้การตัดสกายทิฏฐิ จะต้องมีความเข้าใจว่าการตัดไม่สม่ำเสมอกัน พระโสดาบันกับสกิทาคามีตัดอย่างหนึ่ง ถ้านาคามีตัดอีกอย่างหนึ่ง อรหันต์ตัดอีกอย่างหนึ่งตามขั้นตอน อันดับ